สวัสดีค่ะงอละเกนอวันนี้มากินข้าวกับ น้ำพริกปลาร้านะคะเงี้ยวทีหน่อยเงี้ยวทีเวียเงี้ยวที แล้วก็มีผักนะคะ อันนี้พอดีแม่ย่าให้มานะคะดูแล้วก็นี่รุ่นเนียงที่พี่สาวส่งมาให้นะคะรุ่นเนียง อันนี้ตะเกลอตี้ภาษาไทยเรียกไม่ถูกนะคะ แล้วก็อันนี้หน่อไม้เหมือนกันเอามาผัดนะคะค่อยเอาบ่อหน่อยแย่เอาเงี้ยวที เอามีวีเอามีกัน รักษาอ้อนเลยเนาะ เดี๋ยวเท เดี๋ยววันนี้ใช้ช้อนนะคะไม่ได้ใช้มือ อืมเทรอบเดียวจบนะคะดู เยิ้มๆอย่างนี้เลยนะคะ เอามีเยอะทีเนาะเอามีกอกาเด มึงอาพาตีเนาะ ดูแว่กอกาเดเนาะมีเยอะที วันยเนี่ยดูเดี๋ยวเยอะทีเนาะว่าสิคำมัวมาวันเยอะทีเนี่ย เอาวิตา มาดูว่าเยอะทีแล้วเนาะไม่ได้ <laughs> โตมากับปลาร้านะคะ น้ำพริก คำโตๆอย่างนี้เลยนะคะ อืม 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 เผ็ดมาก รุ่นเนียน รุ่นเนียนนี่ ใส่แบบ อืมดู อืม อืมไม่วันนี้บิ๊กก่อนหม้อหรอ หน่อไม้ต้ม อืม อืม หน้าฝนก็จะได้กินหน่อไม้ ตาชูหล่อเนาะว่าหน่อไม้ดู อืม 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 ถ้าใครเกลือตะเกลือโบหน่อย จะเลยเราเล่นอะไรยังมีไว้ได้อย่างไร โบอะโบซ่าเนี่ยเนาะอาที่เขาเดือ ปตัวมือตัว ใส่หน่อไม้เยอะเนาะ นี่ใส่หน่อไม้เข้าไปด้วยนะคะดู เผ็ดสะใจ อืม อืม ทานให้ปลอดสารพิษนะคะ อืม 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 หน่อไม้ บอกหรอก อืม ดู อืม อืม ช่วงนี้เป็นหวัดด้วยนะคะ กับข้าวนี่แบบ สุดยอดเลยอะ เนี่ย คำหนึ่ง อืม อืม ผัดนี่อร่อยทุกอย่างนะคะดู อืม อืม กินเสร็จแล้วนะคะ เอาไปดีหนอขอบคุณทานนะด้วยนะบ๊ายบาย